นี่ละคือโฮงข้าว นัดน้องนี่ละว่าให้มาบินให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ คลิปนี้อีหล่านะคะสิพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาภูไทนะคะ อี พี นี้นี่ อี พี ที่น่าจะ อี พี ที่ ยี่สิบสามนะคะทุกคนหรือยี่สิบสี่ เอฟ ซี เศร้าอีหล่าจื่อเคยได้นะคะ คลิปนี้นี่อะมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาขนาดนี้ก็ต้องว่าคำศัพท์เกี่ยวกับข้าวกับหยังแล้วนะทุกคนเนาะอะมาคำแรกเลยนี่คำนี้นี่ก็คืออีหล่านั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเอิ้นว่า เฮอนานี่ ทั้งหมดนี้เป็นเฮอนาหมดเลยอะทุกคนนี่ อีหล่านั่งอยู่ตรงนี้นะคือเฮอนาส่วนนั่งอยู่ตรงนี้นะคือคันแทนานะคะ อันนี้คือคันแทนานะคะนี่อันนี้คือคันแทนาบริเวณนี้ก็คือบริเวณเฮอนานะคะโซนนี้ก็คือ โรงโล่งเข้าภาษาไทยจะเอิ้นโล่งเข้าได้นี่นี่เข้าตอนนี้ออกมาเป็นโล่งเข้าละนะคะ แล้วก็มีเม็ดข้าวอันนี้คือเม็ดข้าวเนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเมล็ดข้าวนะคะ และเป็นภาษาไทยโลงข้าวก็คือจะเป็นรวงข้าวนะคะ เน้นที่สำเนียงมากกว่าแต่ก็คำก็คือคือกันเนาะส่วนเฮอนานี่ภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าที่นาที่ไร่ที่นาประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่คนเลียเบิ่งธรรมศาสตร์บ่แมงป่อบินอยู่ก็คือ ฝนสิตกบ่ F พี พี เอฟ ซี ลองทายเบิ่งว่าฝนสิตกบ่นอนะคะอันนี้คือแมงป่อจากธรรมศาสตร์นะคะ ที่จริงอีลาน่ะนัดน้องเห็นแล้วว่าให้มาบินให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> เว้ายอกนะคะ น้องว่าบินเองตามธรรมศาสตร์เนาะตามทุ่งไฮ่ทุ่งนากะจังซีนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นี่อีลานางอยู่นี่คือคันแทนาเนาะถ้าเป็นภาษาไทยนี่น่าจะเอิ้นว่า เอ่อที่ขั้นนานนะแบบเป็นทางแบบเป็นทางเดินนะคะเป็นทางยาง เอฟ ซี ก็งงเกาหูเลยนะคะค่ะทุกคนแล้วก็คำต่อไปเนาะคำที่เท่าไหร่ละคำที่สี่หรือเปล่าคำว่านี่ผักกะแยง อันนี้คือผักกะแยงคือจังเพลงหอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแรงคำลงมาแล้วก็เอสแอดเคียจนา <laughs> นี่ก็จะเป็นเพลงพี่ไหมไทยแล้วนะคะ นี่ฟังว่าคือเสียงธรรมศาสตร์จักแมงจักเขียดจักหยัง อันนี้เราบริษัทเอฟเฟกต์นะคะอันนี้คือเสียงจริง นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำที่ยังอยู่ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ จะมีขี้ตมมีน้ำอยู่น้ำมันนั้นหน้าตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะบรรยากาศที่ทงไฮ่ทงนาอีหลานะคะ เดี๋ยวถ้าไปฝากฝากไปกดไลค์รูปในเรื่องบรูปล่อยไปยัง <laughs> สุดแต่งตัวงามบ่วันนี้ใส่มาเป็นเสื้อผู้ไทย อีกแบบนึงว่าเป็นผู้ไทยวลิตนะคะแล้วเสื้อแบบนี้ให้ เอฟ ซี ไทยเบิ่งว่าเป็นเสื้อผู้ไทยจังหวัดเลยนะคะ ส่วนซีมีใส่เป็นซินซันนะคะ เดี๋ยวจะลุกละพาพี่พี เอฟ ซี เลาะจักหน่อยนะคะคลิปภาษาผู้ไทยคลิปนี้นี่ก็เรียนรู้แบบคำศัพท์ทงไฮทงนานะคะ ก็จะมีคำว่า โฮงข้าวโฮงข้าวนะทีนี้ก็แปลว่ารวงข้าวก็คือ อันนี้ละคือโฮงข้าว ส่วนคำที่สองคำมันเม็ดข้าวนี่อันนี้คือเม็ดของข้าวนี่ออกจมูกออกอย่างมาแล้วจมูกเข้าอย่างมาแล้วคือเป็นเม็ดข้าวก็คือแปลว่าเมล็ดข้าวนะคะคำที่สามก็คือคำว่านี่ เฮอนาตรงนี้เลยเป็นเป็นเฮอนาอีลางสีนาก็แปลว่า ท้องไร่ท้องนาหรือว่าที่นาประมาณนี้อ่ะคำที่สี่ก็คำว่า ผักกะแยงนี่ผักกะแยงเอาไปแกงใส่หยังกะแซ่บนะคะอันนี้คือหอมผักกะแยงอันนี้คือหอมผักกะแยงเนาะ แล้วคำที่ห้านี่ก็คือแมงปอที่จริงแมงปอกับภาษาไทยก็แมลงปอเนาะแม่นว่าหรือว่าแมงปอคือกันนี่เราบ่แน่ใจแต่แต่อีลาเจอนั่นแมงปอจะด้วยสำเนียงมากกว่าคุณบินมาไกลแท้นะคะทุกคนอีลาบรรยากาศยามแลงอยู่ของน้องนาอีลาก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีเสียงกบเสียงเขตให้ เอฟ ซี ได้ฟัง นี่ ได้ยินบ่ได้ยินบ่ นั่นล่ะ เสียงจริงๆบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์อย่างเลยนะคะทุกคนโอเคคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวก่อนเด้อจังไหนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนนท์สาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย